ครับพบกับช่าง Apo Channel วันนี้เราจะมาวาดรูปกันนะครับ นี่คือรูปของเรา
วันนี้น้อง Apo ได้รูปปั้นระบายสีมาใหม่นะทุกคน อันละสิบบาทนะคะ เดี๋ยวเราระบายสีกันนะคะ
น้ำเราไว้ทำอะไรครับแม่
น้ำเอาไว้ล้างพู่กันครับ
อ๋อแบบเผื่อที่ทาสีปื้นเรามาล้างเหรอ
ใช่ นี่เราก็จะเก็บก่อนนะ
แล้วก็จะแกะมามามาเหยียบมดสามารถเหยียบมดได้ฉันสามารถไหมเนี่ย อันนี้คือสีนะครับ
มีสีอะไรบ้างครับ
มีสี เขียว เขียวอ่อนแดงเหลืองน้ำเงินฟ้า อ้าวงั้นฉันคือเสือเหรอเนี่ย
อันนี้คือสีของเรานะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะแกะ
นี่นะครับ
ให้ผู้ปกครองแกะให้นะเด็กๆ
ได้แล้วครับนี่คือผู้ปกครองนะครับ แม่เรืองเลย แม่มือแม่เรืองเลย ล้างมือก่อนไหมเนี่ย อยากลองใช้ดู มันจะไหว้แล้วนะเนี่ย หนูจะไหว้แล้วนะ หนูนับหนึ่งถึงสามนะ หนึ่ง สอง สาม
เอาพู่กันจุ่มน้ำก่อน
อ๋อ จุ่มน้ำก่อนเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
แล้วก็เอาพู่กันจุ่มสี สีที่ชอบตามใจชอบแล้วก็ระบายได้
ตอนนี้เรากำลังเอาสีลงดูนะครับ ทีนี้ตามแม่พูดบ้าง ไม่สลับตากันพูดไง
ไม่โบลิพูดเลย
อ่าตอนนี้เรากำลังวาดรูปอยู่นะครับ สีหมดแล้วครับ สีหมดแล้วนะครับ สีหมดแล้วแล้วก็ไปเอาสีไปนะครับ นี่เราก็ต้องล้าง มาดูกันว่ามันจะออกเป็นยังไง
มาดูกันนะทุกคน ตอนนี้น้อง Apo กำลังเอาสีเขียวทาบนหลังเสือนะทุกคน
มันไปโดนหญ้ามาไง สียังหมดแล้ว
อืม
นี่
ตอนนี้น้อง Apo เอาสีเหลืองลงแล้วนะท่านผู้ชม หลังจากที่เอาสีน้ำเงินและเอาสีเขียวลงอยู่ตั้งนาน สาเหตุที่เอาสีเขียวลงเพราะว่ามันไปโดนหญ้ามานะคะท่านผู้ชม
ถ้ามีสีส้มนะหนูจะวาดให้หมดเลยแล้วก็สีดำแต่มันไม่มีน้องก็เลยเอาไว้เอาสีนี้ไปก่อน
มันไม่มีสีส้มแต่เราสามารถผสมกันได้ครับ โดยเอาสีเหลืองและแดงผสมกัน ลองดูน้อง Apo ลองทำดูนะ
โอ้ดูนี่นะเป็นสีเหลืองเลยครับทุกคน
Apo ลองดู ลองเอาสีเหลืองกับแดงมาใส่ช่องตรงกลางดูแล้วมันจะเป็นสีส้ม เอามาใส่ อุ๊ย อย่าเอาไปใส่กัน เอามาใส่ตรงกลาง ใช่
นี่มันจะเป็นอะไรอ่ะ
เป็นสีส้มหรือยัง ถ้ามันยังไม่เป็น ก็เอาสีเหลืองใส่อีก เฮ้ย มันเป็นสีส้มจริงๆทุกคน เห็นไหม
งั้นหนูขอ
เอาไม่ใช่ เอาผสม <laughs> เอาผสมกันตรงกลางก่อน
เดี๋ยวนะหนูจะระบาย
ผสมให้มันเสร็จก่อนแล้วค่อยระบาย
อ๋อ ไปดูดิเป็นบุญไปเลย
ไหน เฮ้ย มันเป็นสีส้มจริงๆทุกคน
มัน มันมันไปโดนแผลมาตรงนี้
อ้าว มันเป็นแผลซะงั้น Apo เอาผสมกับถาดสีส้มแล้วสีส้ม Apo หายไปไหน
เยอะ ดูตามันดิมันไปโดนเลือดมา
โดนเลือดอยู่ที่ไหนมา
มันโดนพวกมันโดนมันโดนโดนคนยิงมันก็เลยมีแผล
อ๋อ ใครช่างใจร้ายมายิง
ตรงนี้ก็หญ้าตรงนี้ก็โดนหญ้าโดนหนามโดนอะไร ดูดิสีมันหลมกัน ทาเลยโอ้ดูดิสีสวย แม่คิดว่ากลายเป็นอะไรครับกลายเป็นเสือสายรุ้งเหรอ
ใช่ น้องโปลิสจะให้มันเป็นสีอะไรล่ะ
น้องก็หนูอยากให้เป็นมาสีรุ้งเลย
เอา น้องจะใส่ทุกสีอย่างนั้นไม่ได้
ถ้าไป
อ่ะก็ได้ แล้วแต่ Apo
บาวะเนี่ยเสืออะไรวะเนี่ยเป็นแบบนี้
ก็ตัวเองระบายอีก
รู้แล้วแล้ว นี่สีเขียวอ่อนกับสีเขียวเข้ม
จะระบายตรงไหนครับ
จะระบายตรงจมูกมัน ระบายปากมันด้วย ปากมันไปกินเทปโปมาฮิปโป ปากมันไปกินเทปโปมา แล้วฮิปโปพ่นน้ำลายใส่มันก็กินมันก็กลายเป็นอ้วกเลย
มันกินฮิปโปได้ด้วยเหรอถามจริง
และฮิปโปก็อ้วกใส่เลยตัวเมียอ้วกใส่แล้วมันก็เลยเป็นแบบนี้ปากมัน อันนี้เรากำลังวาดรูปอยู่นะครับ
ตอนนี้สีของเราผสมมั่วแล้วนะท่านผู้ชม
ทาตรงที่คอ ข้างหลังมันอยากทา แม่มันจะกลับด้านยังไงหนูทาสีเยอะเกินไปแล้วนะเนี่ย
อุ้ย
นี่ไง
<laughs> อุ้ย และแล้วเราก็ได้เห็นหน้าตาน้องสิงโตนะท่านผู้ชม อันนี้สิงโตหรือเสือ
สิงโตมั้งเฮ้ยสิงโตมันต้องมีขนดิอันนี้เสือเสือมันจะไม่มีขน
โอ้
สิงโตมันต้องมีขนอยู่บนหัวส่วนเสือก็ไม่มีขน
สรุปอันนี้คือเสือ
ใช่แล้ว
ภาษาอังกฤษว่า
Tiger
เย้
เล็บมันมันไปโดนเยี่ยวช้างมา
<laughs>
ปกติช้างมันจะขี้เป็นก้อนๆเนี่ยแต่หนูทำไม่ได้อะ นี่ดูศิลปะมั่วมากเลยเนี่ย
ศิลปะคู่กับศิลปะนะท่านผู้ชม
เพิ่งครั้งเพิ่งครั้งแรกแล้วเนี่ยที่หนูจะได้วาดรูปสักทีเนี่ย
นี่เป็นครั้งแรกของน้อง Apo เลยนะท่านผู้ชมที่ได้ระบายสีรูปปั้นแบบนี้ ก็สวยอยู่นะ
เอา โนแม่ดูดิ นี่คือรอยเท้าของมัน
มีรอยเท้าด้วยนะท่านผู้ชม
คือน้ำของมันนะมันไปโดนน้ำมา แล้วมันก็กลายเป็นตักแห้ง กลายเป็นศิลปะไปแล้ว เฮ้ย ผีโดน เช็ดก่อน เอาเปื้อนอีก แม่ล้างให้หน่อย ตอนนี้เรากำลังจะวาดรูปต่อนะครับเมื่อกี้ไปล้างมือนะก็ต้องขอท่านผู้ชมก็ต้องขอขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับ นี่คือเลือดช้าง ดูดูดิเหมือนเหมือนหนูวาดสักยะต่อสู้กับเลือด
ระบายเสือถึงไหนแล้วครับท่านผู้ชม
นี่ครับ ผมกำลังเพิ่มสีอยู่ นี่คือฮงฮงเทพเจ้า นี่คือผีดิบ นี่คือผีดิบ เราจะทาก่อนนะครับ เอาสีกับสีสีเขียว มาผสมกัน ตอนนี้เรากำลังวาดเสือใกล้ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราเหลือวาด หลังนะเรายังไม่เสร็จ เฮ้ยมันกลายเป็นสีน้ำเงินเลยอะ นี่จัดเลย งั้นใช้สีเหลืองเหมือนเดิมนะครับ เป็นไงล่ะ เนี่ยข้าได้สีมาทุกสีเลย
น้อง Apo ผสมแม่สีเองเลยนะทุกคน ที่เห็นมีสีส้มอยู่นิดนึงก็คือ แดงกับเหลืองผสมกันนะคะ
นี่นะเรากำลังวาดดู นี่ ถ้าหนูพูดเสร็จแล้วแม่ก็ต้องพูดบ้าง นี่เรากำลังทำอยู่นะครับ
น้องอโประบายใกล้เสร็จแล้วนะทุกคน
นี่
นี่คือครั้งแรกของน้องอโปเลยนะคะ เก่งมาก
ตอนนี้เรากำลังถ่ายให้เสร็จนะ เราเหลือเล็บมัน เล็บมันไล่น้ำเงินดิน้ำเงิน นี่เรากำลังวาดรูปอยู่นะครับ นี่ นี่คือเสือ มันมีสีส้มตัดอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องทำเป็นขน ทางนี้ดี ทางนี้ดีมากแต่ทางนี้ไม่ดีเลย
ก็ระบายช่องว่างให้มันเต็มนะครับท่านผู้ชม
ลองวาดสีส้มให้มันออกก่อน ถึงจะได้นี่คือแผลมัน แล้วห้ามระบายแผลมันนะเพราะว่ามันเจ็บ ก่อนอื่นจะจบคลิปดูน้ำลายมันก่อนครับ ดูที่น้ำลายสิ ดูที่น้ำลายมันสิ
<laughs> ดูน้ำลายเสือนะทุกคน นี่เป็นเสือตัวแรกที่น้อง Apo เคยระบายนะคะ นี่นะแม่จะหมุนให้ดูนะ คือแบบสวยนะทุกคน
นี่ มือเปื้อนเรากลายเป็นสีระเบิดไปแล้ว สีระเบิด
ก็จบคลิปแล้วนะคะสำหรับระบายสีปูนปลาสเตอร์
อุ้ยมันยังไม่เสร็จมันมีสีขาวอยู่ เดี๋ยวต้องระบายก่อน มันยังไม่สีขาวอีก แม่ครับหนูบอกเลยคลิปนี้ปิดนานมาก ปิดนานมากมากมาก ดูดูน้ำลายเสือสิน้ำลายเสือต้องหยุดหน่อย น้ำลายเสือ จบคลิปแล้วนะครับสำหรับวาดรูปขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดแชร์กด subscribe ให้น้อง Apo ด้วยนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบาย